ใจใส ใส่ใจ
สวัสดีครับน้องๆ ที่สวนของใจใสใจกล้ามีดอกไม้กี่ชนิดอยากทราบไหมครับ ถ้าอยากทราบเราตามเขาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
ดอกไม้กับผีเสื้อ กระพือปีกสวย ด้วยเส้นลายสี ดอกไม้ ดอกนี้ ผีเสื้อมาหอม สีสันหลากหลาย มากมาย ดมดอม ต่างเข้ามาตอม รุมล้อม เต็มตา นั่นดอกดาวเรือง สีเหลือง ใบยาว มะลิ สีขาว กลิ่นหอม นักหนา อัญชัน สีม่วง ดอกร่วง ลงมา กุหลาบ ล้ำค่า สีแดง ชมพู ผีเสื้อ ตัวใหญ่ ไหวไหว ปีกบิน มาเกาะ มากิน น้ำหวานนานอยู่ ใจกล้า ใจใส มองมอง ดูดู น่ารัก น่ารู้ ผีเสื้อ ดอกไม้
มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ชนิดเอ่ย 1 2 3 4 5 อย่างนั้นเราไปวาดดอกไม้แบบนี้กันดีกว่าหนึ่งดอกนะครับใส่จุดลงไปให้เป็นเกสรดอกไม้ครับเติมลวดลายในกลีบดอกไม้เล็กน้อยไหนลองทำซ้ำอีกดอกสิครับและทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับจะเป็นดอกไม้แบบไหนสียังไงนะครับอยู่ที่น้องๆจะจินตนาการได้เลยนะครับวาดใบไม้รีรีแค่นี้เองครับเราก็ได้ดอกไม้แล้วน้องๆวาดเสร็จหรือยังครับถ้าวาดเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาอวดกันตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วกลับมาพบกับพี่หมอพ่อหมีใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ